สบายดีพี่น้อง ป้องปายเบิดสุผู้สุคนเด้อ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า มื้อนี้กะพี่น้องเอ้ย เมื่อยเด้ ไล่งัวไล่แบ้ไล่ไก่เนาะ ลงจาก เพราะว่ามันลงตะกร้านะพี่น้อง ก็เลยมาไล่งัวไล่แบ้ไล่แน่ งัวควายกะ โอ้ อยู่ตามทุ่งพี่น้อง โคตรเมื่อยเลย น้องอ่องมาไล่แบ้ มาไล่งัวเนาะ ย่านมันพาดตะกร้า เบิ่ง โคตรเลยพี่น้อง เมื่อย เมื่อย เบิดมื้อบ่ได้อยู่บ่ได้เซา เอาซื่อๆ กับภาพธรรมชาติแบบนี้แหละพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ก็มาพ้อกับช่องน้องอ่องสาวลาวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติยามตอนแลงๆ นี่ก็ว่าได้พี่น้อง แดดๆ นี่ก็ว่ามี <laughs> เพราะว่ามันมีแดดเนาะ ตะกร้าสามตาหนึ่งดอกพี่น้อง บ่หลาย นี่ก็หาออกได้ส่ำนี้ เดี๋ยวสิ คันมันออกหลายกว่านี้ก็จั่งเบิ่งนี่แหละพี่น้อง นี่ก็ไฮ่ที่สองนี่เนาะ ไฮ่ที่สามนี่เขียวจนหวน เพราะว่ามันไกลเฮือนแน่ ก็เลยมานั่งอยู่ฮ่มเนาะ ฮ่มเฮานั่งนี่กะ เขาเอิ้นว่าหมากหยังเนาะ หมากอีหยังอันมันขมๆ หั่นพี่น้อง หมากลิ้นไม้เนาะ เฮาก็นั่งเฝ้าแบ้เฝ้างัวเฝ้าควายอยู่นี่แหละพี่น้อง ตามบรรยากาศนี่นะพี่น้อง ลงไฮ่ลงนาแหละ ฤดูกาลเพิ่น แต่ผู้เฒ่าตายายพุ้นเด้อ ก็ได้มานั่งมาชม เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง ในเวลาว่างๆ กะอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องอ่องนี่เด้อ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง ตะกร้าเนาะ ก็หาหว่านไปได้ ยังบ่ฮอดทิตย์ซ้ำพี่น้อง เขียวส่ำนี้ เขียวส่ำนี้ กะหว่านมานี่กะพี่น้อง ได้ 6 มื้อเนาะ มื้ออื่นกะเซิงสิครบขวบของมัน ที่หว่านหั่นนะ ที่หว่านกล้าลงไปนะพี่น้อง น้องอ่องหว่านวันอาทิตย์เนาะ ตอนเช้าวันอาทิตย์ กะจะยาวประมาณนี้แหละ ออกแน่บ่ออกแน่พี่น้อง กำลังแตกกะมี ไฮ่นาก็ได้ เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย บ่ได้พักบ่ได้ผ่อน พักโรงเรียนกะซ้ำว่าบ่ได้พัก มายามงัว บ่แม่นย้านโควิดดอก มายามงัว เลื่องโควิดก็ อู้ วุ่นวายพี่น้อง ออกไปทางใดก็บ่ได้ อยู่แต่เฮือน โควิดก็มาแฮงช่วงนี้ ไปไสก็บ่ได้ ขัดๆ เขินๆ นะพี่น้อง ย้าน ออกไปไสก็บ่ได้ ก็อยู่ไฮ่อยู่นา เฝ้ากอกเฝ้ากล้าแบบนี้แหละ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ไล่งัวไล่ควายแถวท่งไฮ่ท่งนาเนี่ยพี่น้อง เพราะว่าออกไปไสก็บ่ได้เนาะ คันเทิงเพิ่นวางไว้ เฮาก็ต้องทำตามกฎที่เพิ่นวางออก ถึงว่ามันสิฮ้ายแฮงส่ำใดกะ คนลาวเฮายังสู้ไหวเนาะ สองนิ้วแปลว่าสู้ เพิ่นว่า สำหรับน้องอ่องกะสู้ไหวอยู่พี่น้อง จั่งใดกะเป็นกำลังใจให้เบิดทุกคนเนาะ ทหาร ตำรวจ พ่อค้าชาวขาย หรือว่าชาวไฮ่ชาวนา หรือว่าหน่วยทีมงานต่างๆ ที่กำลังปฏิบัติในตอนนี้เนาะพี่น้อง กำลังกวดกาแบบย้านคนเข้าออกแบบนี้นะ กะน้องอ่องก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกคนเนาะ ที่ฮักษาความสงบด้วยกัน เช่นว่า พยาบาลเนาะ เพิ่นกะ โอ้ย สาเห็นนำข่าวพี่น้อง เสียชีวิตย้อนก็มี โอ้ เพิ่นก็สู้อย่างใหญ่เนาะพี่น้อง เสียสละเวลาอันล้ำค่า เสียชีวิตที่มีคุณค่ามาช่วยประชาชน กะดีใจนำเนาะ ทางน้องอ่องกะเห็นทางออนไลน์ดอก ทางเฟซทางไลน์นี่แหละ บ่ได้ไปไสกะติดตามทางเฟซเอาไว้ กะเห็นหลายๆ คนเนาะ แล้วกะบ้านนั่นบ้านนี้ติดโควิดนะ โอ้ เป็นแต่อาตนเพิ่นพี่น้อง เป็นห่วงเป็นใยเบิดทุกคนแหละเนาะ จั่งได้มาบอกกัน แล้วกะเป็นกำลังใจให้กัน อดสู้ไปด้วยกันพี่น้อง สู้ชนพ้นทุกข์ สุขนั้นตามหลังเพิ่นว่า สุขแล้วเนาะ หลังจากโควิดหายเฮาก็มีความสุข ออกไปไสก็ได้ บ่ต้องย้าน บ่ต้องย้านพิสังพี่น้อง ขอเพียงแต่มีเงินเพิ่นว่า ที่ติดโควิดไปน่ะ กะ ซึ่งน้องอ่องก็คือกันแหละ บ่ได้ไปไสนะ โฮงเฮียนก็บ่ได้เข้า ไก่กะขอตัวไปไล่ไก่ก่อนเนาะ เนื่องจากว่านำโควิดกะ ไก่กะลงมาตะกะ เดี๋ยวพาไปไล่ เชอะ นะพี่น้อง ไก่อะ มันลักลงมา ไปแล้ว กะแม่นเนาะพี่น้อง เพราะว่าโควิดมันแฮงหลาย ระบาดแฮงพี่น้อง ช่วงนี้ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เนาะ หมดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ ทุกภาคทุกส่วน ทางฝั่งไทยก็ โอ้ กำลังระบาดแฮง ทางฝั่งลาวก็กำลังระบาดแฮงพี่น้อง ช่วงนี้ ก็เป็นแต่ดูตนท่านหมอเพิ่นเนาะ เพิ่นช่วย เพิ่นก็บ่ถิ่มบ่ปะ มีน้ำใจ หาใส่เปรียบบ่ได้พี่น้อง ให้ฮักแพงกันไว้คือข้าวเหนียวนึ่งใหม่เพิ่นว่า อย่าได้เพแตกม้างคือน้ำถืกข้าวเหนียว ถ้าเฮาบ่มีความสามัคคีเฮาก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เรื่องนี้เฮาต้องมีความสามัคคีนำกัน เช่นว่าเพิ่นบอกให้อยู่บ้านก็อยู่บ้านแบบนี้นะพี่น้อง เพิ่นบอกให้อยู่นาก็อยู่นาเนาะ ซึ่งน้องอ่องนี่ก็เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ เพราะว่านาน้องอ่องก็อยู่ใกล้นานะ น้องอ่องก็เลยมานั่งพักเซาอยู่ฮ่มไม้ฮ่มตอกพี่น้อง ช่วงโควิดก็แบบนี้ล่ะ ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ສູ້ໄປດ້ວຍກັນເດີ້ ຂໍໃຫ້ຜ່ານພົ້ນໄປໃຫ້ໄດ້ ຈາກໂລກໂຄວິດທີ່ຮ້າຍແຮງເນາະ ລະບາດຄັ້ງທີ 3 ໂອ້ຍ ໂຄດຮ້າຍແຮງເລີຍພີ່ນ້ອງ ອອກໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້ ເພິ່ນວ່າຕິດ ຕິດ ຕິດ ຖ້າໄປບ້ານ ໄປບ້ານອື່ນ ຫຼືວ່າຕ່າງແຂວງເພິ່ນກໍເນາະ ຕ້ອງໄດ້ເຊັນໃບອີ່ຫຍັງເດີນທາງ ໂອ້ຍ ກໍເຮົາກໍປະຕິບັດຕາມຂັ້ນຕອນເພິ່ນທີ່ວາງອອກເນາະ ເຊິ່ງນ້ອງອອງກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ກໍຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ ຝາກຕິດຕາມໄວ້ແດ່ເດີ້ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ພາດໃນຄລິບໜ້າ ສູ້ໆເດີ້ ຂໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊ່ວງໂຄວິດທີ່ກຳລັງລະບາດໃນຊ່ວງນີ້ ຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ຜ່ານພົ້ນໄປດ້ວຍກັນເດີ້ ດ້ວຍຄວາມຫ່ວງໃຍຈາກໃຈນ້ອງອອງ ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈທຸກທ່ານເນາະ ຂໍແຊຕໍ່ໆໄປແດ່ເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້ ເພາະວ່າໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຟັງຄລິບນີ້ ແລະກະນ້ອງອອງກໍດີໃຈເນາະ ທີ່ທຸກຄົນເຂົ້າມາຕິດຕາມນ້ອງອອງ ແລະກະມາຄອມເມັນຫຼາຍໆຢ່າງ ທີ່ເຂົ້າມາທາງໃດກໍຄອມເມັນເຂົ້າມາເນາະ ທາງຢູທູບກໍ ໂອ້ ໂຄດຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ກຳລັງໃຈກໍມີ ມາໂຊເລເລື່ອງໂຄວິດມື້ນີ້ນະ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ໜີໂຄວິດມາຢູ່ນາເພິ່ນວ່າ ບໍ່ແມ່ນໄດ້ໜີ ຄັນໜີສົງຄາມຍັງວ່າຊິໄດ້ເຫັນໂຕໂຈນມາແລ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ມັນບໍ່ເຫັນຫຍັງເລີຍເດ້ ເພາະວ່າມັນມາດ້ວຍຕາບໍ່ເຫັນນະພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກະເປັນໂລກທີ່ຮ້າຍແຮງຫັ້ນນະ ສົງຄາມຂອງພວກເຮົາກໍຄືໂລກໂຄວິດນີ້ເນາະ ບັດນີ້ພີ່ນ້ອງກຳລັງວຸ່ນວາຍແຮງ ຈັ່ງໃດກະສູ້ໆເດີ້ ຢ່າປະໝາດເກີນໄປ ໃສ່ແມສໄວ້ ຫຼືວ່າໃສ່ຜ້າປິດປາກໄວ້ເນາະ ພາສາໄທເພິ່ນເອີ້ນວ່າແມສ ເພິ່ນວ່າ ຈັ່ງໃດກະຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເນາະ ບາຍບາຍ ໂອກາດໜ້າພົບກັນໃໝ່ ສູ້ໆເດີ້ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້.